คุณกระพริบตาเพียงครั้งเดียว และสมดุลอำนาจทางอากาศของโลกก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ที่ศัตรูไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกจับตามอง เครื่องบินที่สามารถตัดสินผลของสงครามได้ก่อนจะมีการยิงนัดแรก ในปี 2026 นักล่าตัวใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นบนท้องฟ้า มันล่องหนกว่าฉลาดกว่าและอันตรายกว่าสิ่งใดที่มนุษย์เคยสร้างมา ชื่อของมันคือ F-198 Storm Talon และวันนี้คุณจะได้รู้ว่าทำไมเครื่องบินลำนี้อาจนิยามอนาคตขององค์การครองน่านฟ้าใหม่ทั้งหมด รวมถึงราคาที่ทำให้ทั้งโลกต้องจับตามอง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก หากคุณหลงใหลในเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ โครงการลับและพลังทางอากาศแห่งอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือน เพราะวิดีโอวันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด F-198 Storm Talon คือหัวใจหลักของโครงการ Next Generation Air Dominance ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเพื่อก้าวข้ามและแทนที่ทุกสิ่งที่ F-22 Raptor และ F-35 เคยทำได้เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือศูนย์กลางการควบคุมของระบบการรบทางอากาศแบบเครือข่าย ตั้งแต่เริ่มออกแบบ Storm Talon ถูกสร้างมาเพื่อครองท้องฟ้าไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า พร้อมเผชิญหน้ากับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง และเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 ของชาติมหาอำนาจคู่แข่ง รูปลักษณ์ของ F-198 ให้ความรู้สึกราวกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ ลำตัวมีเส้นสายที่ดุดันและลื่นไหล ไม่มีส่วนเกินใดๆทุกองค์ประกอบถูกออกแบบเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ให้ต่ำที่สุด ไม่มีแผนหางตั้งแบบดั้งเดิมทำให้มันแทบจะหายไปจากจอเรดาร์ของศัตรู ไม่ใช่แค่ล่องหนต่อเรดาร์เท่านั้น แต่ยังลดการตรวจจับจากอินฟราเรดและเสียงได้อย่างน่าทึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ Storm Talon น่ากลัวจริงๆ คือเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ภายในเครื่องบินลำนี้มาพร้อมปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงที่ทำหน้าที่เหมือนนักบินผู้ช่วยดิจิทัล AI จะวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์ ตรวจจับภัยคุกคามจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมาย และแนะนำการเคลื่อนที่ที่ดีที่สุดให้กับนักบินภายในเสี้ยววินาที ในบางภารกิจ F-198 ยังสามารถบินแบบไร้คนขับ หรือทำหน้าที่เป็นผู้นำฝูงโดรนรบที่บินเคียงข้างกันทำหน้าที่โจมตีสอดแนมและทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องยนต์ของ F-198 Storm Talon คืออีกหนึ่งก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี มันใช้ระบบเครื่องยนต์แบบ Adaptive Cycle ที่สามารถปรับโหมดการทำงานได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานเพื่อเพิ่มระยะบิน หรือโหมดแรงขับสูงสุดเพื่อความเร็วและการไต่ระดับอย่างรุนแรง Storm Talon สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2.5 โดยไม่ต้องพึ่งพา Afterburner ตลอดเวลาช่วยเพิ่มพิสัยปฏิบัติการและลดลายเซ็นความร้อน อีกทั้งยังสามารถบินแบบ supercruise ได้เป็นเวลานานซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจครองอากาศในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคาม ด้านอาวุธ F-198 เปลี่ยนแนวคิดเรื่องความร้ายกาจไปอย่างสิ้นเชิง ช่องอาวุธภายในบรรจุขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลรุ่นใหม่ที่สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะที่ไม่เคยมีมาก่อน รวมถึงอาวุธความเร็วเหนือเสียงขนาดกระทัดรัดสำหรับการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธพลังงาน Directed Energy เช่นเลเซอร์ป้องกันตัวที่สามารถทำลายขีปนาวุธข้าศึกได้ก่อนจะเข้าใกล้เครื่องบิน ทุกอย่างเชื่อมต่อกับระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่มองเห็นได้ไกลเกินขอบฟ้า ห้องนักบินของ Storm Talon แทบจะละทิ้งปุ่มควบคุมแบบดั้งเดิม นักบินสื่อสารกับเครื่องบินผ่านจอแสดงผลขนาดใหญ่รอบทิศทาง คำสั่งเสียงและระบบตรวจจับสภาพร่างกายแบบไบโอเมตริกส์ หมวกนักบินรุ่นใหม่สามารถฉายข้อมูลทั้งหมดเข้าสู่สายตาโดยตรง ทำให้นักบินสามารถมองเห็นเป้าหมายรอบตัว 360 องศาราวกับตัวเครื่องบินโปร่งใส ในเชิงยุทธศาสตร์ F-198 ถูกออกแบบมาเพื่อสนามรบที่โหดที่สุด โดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ที่ระยะทางไกลและการป้องกันของศัตรูซับซ้อนมากขึ้น Storm Talon สามารถปฏิบัติการจากฐานทัพแนวหน้า สนามบินชั่วคราว และยังทำหน้าที่ประสานการโจมตีร่วมกับกองทัพเรือและอวกาศได้อย่างไร้รอยต่อ มันไม่ใช่เครื่องบินที่สู้เพียงลำพัง แต่เป็นศูนย์กลางของพลังการรบทั้งหมด แล้วคำถามสำคัญก็มาถึงราคาของ F-198 Storm Talon อยู่ที่เท่าไรจากการประเมินในปี 2025 ราคาต่อเครื่องคาดว่าจะอยู่ระหว่าง 280-320 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับระบบและการติดตั้งเพิ่มเติม แม้จะเป็นตัวเลขที่สูงมากแต่สำหรับสหรัฐอเมริกา นี่คือการลงทุนเพื่อรักษาความได้เปรียบทางอากาศไปอีกหลายทศวรรษ เมื่อพิจารณาว่า F-198 สามารถแทนที่หลายแพลตฟอร์มลดความเสี่ยงต่อนักบินและปรับปรุงตัวเองผ่านซอฟต์แวร์ได้ตลอดเวลา ราคานี้จึงสมเหตุสมผลในมุมมองทางทหาร งบประมาณรวมของโครงการ Storm Talon มีมูลค่าสูงถึงหลายแสนล้านดอลลาร์ ครอบคลุมการวิจัยการพัฒนาและโครงสร้างพื้นฐาน แต่สิ่งที่แตกต่างจากโครงการในอดีตคือ F-198 ถูกออกแบบให้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มันไม่ล้าสมัยง่ายๆแต่จะวิวัฒนาการไปพร้อมกับภัยคุกคามใหม่ๆ สุดท้าย F-198 Storm Talon คือข้อความที่ชัดเจนถึงทั่วโลก ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้แค่ไล่ตามเทคโนโลยีของคู่แข่ง แต่กำลังเป็นผู้กำหนดอนาคตของสงครามทางอากาศ ประเทศอื่นอาจพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าได้ แต่การจะเทียบเท่าระดับการเชื่อมต่อ ปัญญาประดิษฐ์และการครองอากาศแบบเครือข่ายของ Storm Talon ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วคุณล่ะคิดว่า F-198 Storm Talon จะกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์หรือไม่ หรือชาติมหาอำนาจอื่นจะไล่ตามทันเร็วกว่าที่เราคิด คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนที่ชื่นชอบการบินทหาร และกดติดตาม GearHub เพราะเราจะพาคุณไปสำรวจเทคโนโลยีที่กำหนดพลังอำนาจของโลกในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป คุณกระพริบตาเพียงครั้งเดียว และสมดุลอำนาจทางอากาศของโลกก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ที่ศัตรูไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกจับตามอง เครื่องบินที่สามารถตัดสินผลของสงครามได้ก่อนจะมีการยิงนัดแรก ในปี 2026 นักล่าตัวใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นบนท้องฟ้า มันล่องหนกว่าฉลาดกว่าและอันตรายกว่าสิ่งใดที่มนุษย์เคยสร้างมา ชื่อของมันคือ F-198 Storm Talon และวันนี้คุณจะได้รู้ว่าทำไมเครื่องบินลำนี้อาจนิยามอนาคตขององค์การครองน่านฟ้าใหม่ทั้งหมด รวมถึงราคาที่ทำให้ทั้งโลกต้องจับตามอง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่GearHub ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก หากคุณหลงใหลในเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ โครงการลับและพลังทางอากาศแห่งอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือน เพราะวิดีโอวันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด F-198 Storm Talon คือหัวใจหลักของโครงการ Next Generation Air Dominance ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเพื่อก้าวข้ามและแทนที่ทุกสิ่งที่ F-22 Raptor และ F-35 เคยทำได้เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือศูนย์กลางการควบคุมของระบบการรบทางอากาศแบบเครือข่าย